สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันนะอีไหหลอดทุกคนนะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามเจ๊ดำด้วยทุกแพลตฟอร์มด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอีไหหลอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเอ้าขอบคุณด้วยนะจ๊ะสำหรับ Pre-order JD Jersey 2025 เมื่อวานนี้นั่นเองนะจ๊ะก็ปิดรับไปเรียบร้อยนะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามา confirm แล้วก็จัดการโอนเงินแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อย รอเลยประมาณไม่เกิน 10 วันนะเสื้อก็จะเดินทางไปถึงพวกแกที่บ้านที่อยู่ตามที่ส่งมาเลยนั่นเองนะจ๊ะส่วนใครที่พลาดไปเนี่ยขออภัยจริงๆเพราะเราเปิด pre-order แค่ล็อตนี้ล็อตเดียวนะจ๊ะ ส่วนใครที่ไปงานฟูมีเฟสนะ 16-17 สิงหาคมนี้ที่ยูเนียนมอลล์เนี่ยนะ บอกไว้นิดนึงว่ามีไปขายที่นั่นด้วย เพราะว่าก็ตกลงกับแปะเหว่งไว้ว่าเดี๋ยวจะมีสินค้าไปขายก็จะเอา JD Jersey 2025 บางส่วนที่เหลือเนี่ยนะที่ทำสั่งโรงงานมาเนี่ยก็จะผลิตมาบางส่วนที่เจ๊ดำสั่งไว้เพื่อจะไปขายที่ฟูมีเฟสโดยเฉพาะเลยนั่นเองใครไปแล้วพลาดการ pre-order ไปซื้อได้ที่งานนะจ๊ะขอบพระคุณไปด้วยนะ ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ลีกคาซัคสถานแต่เป็นลีกผู้หญิงของพวกเขานะเมื่อวานนี้นะจ๊ะอาลีเตานะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้กับ BIIK เคซี่เกิร์ตไป1-9มึงเป่ากบหรือเปล่าเนี่ยอีนี่มาต่อกันที่อินเดียกากาตาพรีเมียร์ดิวิชั่น A นายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนะเมื่อคืนนะจ๊ะนายจ๋าจอร์จเทเลกราฟเฟอร์นะก็เสมอกับอีสเทิร์นเรียวเวย์ไป2-2ทำให้ทีมช่างภาพที่ชื่อจอร์จเนี่ยนะจ๊ะเก็บได้แค่1คะแนนนายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรหรืออุ่นเครื่อง pre-season นะจ๊ะแต่กู FC จากเกาหลีใต้ก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินไปยับเยิน0-5นะจ๊ะโดยมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดลูกรักของใบเฟิร์นแมนยูเพื่อนเจ๊ดำเนี่ยนะก็ยิงประตูในสีเสื้อของบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยนะจ๊ะอีแรชชี่หรือว่าเดอะมุ่งนะอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะเจ๊ดำอัดคลิปนี้ก่อนที่คู่ที่ 2 จะลงเตะเพราะเป็นการเตะกันระหว่างชุด A แล้วก็ชุด B ของทั้งพรีลิเวอร์พูลแล้วก็แอตเลติกบิลเบานะจ๊ะทีมชุดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป4-1เลยสบายๆส่วนคู่ที่ 2 เตะตี 2คลิปนี้อัดก่อนไม่รู้จบแบบไหนดูที่หน้าจอนะจ๊ะอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กลับมาคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะยังอยู่ที่ตลาดซื้อขายลูกหนังตอนนี้นี่ก็โอ้โหหนุบหนับนัวเนียกันมากๆเลยเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกองหน้าตัวสายันคนใหม่ ตัวเป้าคนใหม่อย่างเบนจามินเชชโก้นั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติสโลวีเนียของแอร์เบไลป์ซิกนั่นเองนะล่าสุดสกายสปอร์ตรายงานอันนี้เชื่อถือได้เขาบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางราชบุรี ทางการนะจ๊ะให้กับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันภายในวัน 2 วันนี้แล้ว ด้วยค่าตัวของเชชโกอยู่ที่ 80 ล้านยูโร หรือเป็นเงินปอนด์เนี่ยประมาณนะ 70 ล้านปอนด์บวกลบรวม add-on นั่นเองนะจ๊ะ โดยตอนนี้เนี่ยมีดีลแรกไปสู่ไลป์ซิกแล้วนั่นคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือว่าสาริกาซาอุดีก็ยื่นเลขเดียวกับยูไนเต็ดนี่แหละ 80 ล้านยูโรนั่นเองนะจ๊ะแต่ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับเบนจามินเชชโกแล้วก็เอเย่นของเชชโกก่อนแล้วว่าไอ้หมอเนี่ยในวัย 22 ปีอยากย้ายมาล่าตะข่ายที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดทำให้การย้ายตัวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเพราะเชชโกเนี่ยใจมันลอยมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วกลับกันข้อเสนอแรกของนิวคาสเซิลเนี่ยยื่นไปที่ไลป์ซิกไลป์ซิกตอบปฏิเสธออกมาเรียบร้อยต่างจากของยูไนเต็ดที่ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นั่นเองนะจ๊ะไลป์ซิกเองเนี่ยก็เจรจากับยูไนเต็ดในเรื่องของดีลแลกตัวด้วยนะมีรัสมุสเดอะสกินชิพกรวยจราจรฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่อาจจะถูกสลับขั้วไปที่เยอรมันนั่นเองนะจ๊ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร confirm เพียงแต่ Sky Sport ยืนยันว่าภายในวัน 2 วันนี้ยูไนเต็ดเพิ่งจะเสร็จ pre-season นะจ๊ะพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่เป็นซัมเมอร์ซีรีส์เนี่ยนะที่อเมริกาก็จะเดินทางกลับอังกฤษมาแล้วก็จะจัดการเรื่องดีลกองหน้าคนใหม่ให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้นั่นเองก็จะยื่นข้อเสนอแรก Official Bid ให้กับไลป์ซิกสำหรับเบนจามินเชชโกนั่นเองนะจ๊ะอ้าวแฟนยูไนเต็ดทุกคนเอาไม่เอาเชชโก้แล้วฮอยลุนจะอยู่หรือจะไปไง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนเจ๊ดำได้นะจ๊ะส่วนตัวเจ๊ดำเองเนี่ยเชชโก้ถามว่าชอบขนาดแบบนั้นไหมเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ายังแอบกังวลในวัย 22 ปีเนี่ยมันเหมือนฮอยลุนเลยอะแต่ถามว่าเอาเข้ามาแล้วถ้าฮอยลุนไม่ย้ายมันก็เป็นการแข่งขันกองหน้าตัวเป้ากันหรือสลับกันเล่นหรือว่าแบบทำให้ทีมมันยกระดับขึ้นก็เป็นได้มองในแง่นี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดย้ายมาฮอยลุนย้ายออกไปภาระก็ไปอยู่ที่เชชโก้แล้วถ้าเชชโก้แม่งเล่นไม่ต่างกับฮอยลุนก็เหมือนเอาภาระออกไปแล้วเอาภาระใหม่เข้ามาอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ไม่อยากมองในแง่ร้ายเอาเป็นว่าซื้อมาให้ได้ก่อนแล้วกันสำคัญกว่านั้นโกเมื่อไหร่จะซื้อสักทีขอร้องขอโกคนนึงอ่ะทีนี้หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะด้วยฟอร์มการเล่น 3 เกมของยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 เจ๊ดำก็เป็นผู้บรรยายด้วยที่โมโนแม็กซ์นั่นเองนะจ๊ะบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมจอมดีเดือดของยูไนเต็ดเนี่ยออกมาสัมภาษณ์หลังเกมวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของทีมบอกว่ามีความขี้เกียจเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้เล่นสม่ำเสมอมากนักอะไรแบบนี้จนทำให้ทีมเนี่ยจบแค่เสมอนั่นเองนะจ๊ะอ่ะบรูโน่ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้นะเขาบอกว่านี่โดยรวมมันก็ดีพี่ดีเราได้อยู่ด้วยกันไงสร้างความสัมพันธ์เราเนี่ยแม่งโคตรสามัคคีกันเลยสังคังมากๆนะกับการพัฒนาแนวทางการเล่นในวิธีเนี้ยนักเตะใหม่ก็ปรับตัวได้นักเตะเก่าก็ blending เข้าหากันแต่เราจบทัวร์นาเมนต์ด้วยฟอร์มแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเราดูขี้เกียจเกินไปเล่นก็ไม่ค่อยดีเราต้องไม่เป็นแบบนี้เราต้องหลีกเลี่ยงให้ได้เพราะถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่เราก็โดนลงโทษแบบที่เห็นนั่นแหละสิ่งที่ได้ชัดเลยคืออะไรทุกคนแข่งขันกันมากขึ้นจริงจังกันมากขึ้นในทีมเราอยากให้ทีมดีขึ้นยกระดับในทุกเกมทุกเกมทุกเกมซึ่งสโมสรก็พยายามแบบนั้นเราก็ช่วยกันเราจะเนี่ยยัวขออีกสักคนสองคนก็แล้วกันเสริมให้หน่อยบอร์ดนะนั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงนะจ๊ะเขาใช้คำว่าขี้เกียจเลยนะในการให้สัมภาษณ์เพราะนั้นไม่รู้จะมี อะไรแปลกๆหรือเปล่ากับบทสัมภาษณ์ครั้งนี้นะจ๊ะแต่ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าที่บรูโน่พูดเนี่ยมันก็ถูกและอาจจะเป็นการกระตุกจิตกระชากใจบรรดาผู้เล่นหลายๆคนที่อาจจะเอื่อยๆเฉยๆขี้โกงขี้เกียจซ้อมแบบเช้าชามเย็นชามรับค่าเหนื่อยเป็นประมาณก็เป็นได้นะจ๊ะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นโอกาสมีคลื่นใต้น้ำมันก็สูงนะแบบนี้อะไรสองคมนะทีนี้ก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าจะมีคลื่นใต้น้ำไม่ใต้น้ำไปหาไม่ข่าวหนึ่งเทรนเนอร์หน้าหนวดวัย 40 ปีอย่างรูเบนอาโมริมนะจ๊ะของแมนยูไนเต็ดก็ออกมาสนับสนุนเลยบอกว่าที่บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมพูดเนี่ยมันถูกแล้วนะก็พูดตรงๆไปเลยเวลามาตรฐานหรือว่าฟอร์มทีมเนี่ยมันโอเคโอเคแปลว่าอะไรแปลว่าตกลงเฮ้ก็สามารถพูดกันได้นะจ๊ะโดยคำว่าขี้เกียจที่บรูโน่ใช้เนี่ยนะอาโมริมบอกแบบนี้เขาบอกว่าจริงๆรู้ว่าลูกก็ดีใจนั่นละที่นักเตะของเรานะแบบพูดแบบนั้นนะแปลว่าพวกเขาเข้าใจดีว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูยากลำบากนั่นแหละมันเป็นความรู้สึกที่ดีเนอะเพราะว่าทัวร์ที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแมนยูไนเต็ดนั่นแหละเราก็ซ้อมกันอยู่หลายสัปดาห์บรรยากาศในทีมก็ดีหลังจากนี้เราจะกลับไปที่แคริงตันแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วเราจะต้องพัฒนาอะไรอีกหลายๆด้านเลยแต่ว่าถ้าที่เรามองเนี่ยนะก็อยากให้นักเตะเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็พัฒนายกระดับทีมเพราะเราก็แข่งขันกันอยู่ตลอดเราต้องพัฒนาไปด้วยกันในฐานะทีมทีมหนึ่งเรามีศักยภาพมากเลยก็หวังว่าทีมชุดเนี่ยจะทำให้รูมีความสุขเหมือนที่รูเป็นตอนนี้อ่ะรอดูแล้วว่าจะเป็นไปตามที่รูเบน อโมริมเขาคาดหวังหรือเปล่าก่อนหน้านี้วันก่อนได้สัมภาษณ์ว่าอยากอยู่กับยูไนเต็ด 20 ปีตรงนี้มึงเอาให้ผ่าน 20 นัดก่อนนะหนวดนะไปกันที่ไอ้หมุนลูกรักของเจ๊อย่างอันโตนี่นะจ๊ะปีกทีมชาติบราซิลเนี่ยนะฤดูกาลที่แล้วไปเล่นอยู่กับเรอัลเบติสและฟอร์มดีเว้ยก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของเพื่อนร่วมทีมเบติสรวมไปถึงมาเนลเปเยกรินีกุนซือของเบติสด้วยนะจ๊ะแต่เบติสไม่มีเงินพวกแกก็ส่งไอ้หมุนกลับมาที่ยูไนเต็ดมาซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งรายงานตัวมั่งมารายงานตัวมั่งเพราะว่าถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ไปเนี่ยทำให้เจ้าตัวมีโอกาสย้ายทีมสูงแต่ด้วยความที่ไอ้หมุนมันรักมั่นมากกับเบติสบอกว่าช่วยชีวิตคาแข้งเขาให้กลับมาอีกรอบนึงเนี่ยก็เลยตัดสินใจปฏิเสธหลายๆดีลที่ยื่นเข้ามายูไนเต็ดนะจ๊ะก่อนหน้านี้มีโบตาโฟโกแล้วก็ซาเปาโลทีมในบ้านเกิดที่บราซิลยื่นข้อเสนอมาให้กับยูไนเต็ดตอนนี้บอกกูไม่ย้ายย้ายกูเอาอะไรแดกเฮ้มันจะมีกล้องในรัฐดาแลนด์หลังจากนั้นเนี่ยก็มีทีมดังจากซาอุดิโปรลีกนะจ๊ะสนใจในตัวของไอ้หมุนด้วยแต่ไอ้หมุนก็ยังคงปฏิเสธอยู่และยืนยันชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะจ๊ะตอนนี้นะรายงานออกมาว่าอัลนาเซอร์เพิ่งจะยื่นข้อเสนอดึงอันโตนี่ไปหมุนอยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดแต่อันโตนี่บอกไม่ไปอยากไปเบติสเบติสพอมันรู้แบบนี้ปั๊บก็เลยทำเชงไว้ก่อนเดี๋ยวรอใกล้ๆตลาดปิดสักวันที่ 28 29 สิงหาหรือ 1 กันยาเขายื่นข้อเสนอใหม่มาให้ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยตอนนี้ค่าตัวของอันโตนี่ที่ยูไนเต็ดวางไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ40 ล้านปอนด์บวกลบเนาะเบติสบอกไม่มีตังค์แน่นอนเอางี้ได้ไหมล่ะขอยืมอีก1ฤดูกาลแล้วค่าซื้อขาดเนี่ยหรือว่าเงื่อนไขที่ตั้งไว้คือจบฤดูกาล 2025-2026 จะซื้อขาดที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วยูไนเต็ดจะยอมขาดทุนแบบย่อยยับเลยหรือเปล่ากับดีลนี้นะแต่ดูตรงเนี้ยเบติสมันก็เป็นงานไออันโตนี่มันก็รู้งานก็เลยปฏิเสธทุกดีลรอวันสุดท้ายของตลาดมาถึงเมื่อไหร่เบติสอาจจะยื่นเข้ามาแบบจุ๋มจิมจุ๋มจิมแล้วยูไนเต็ดก็ต้องปล่อยตัวออกจากทีมไปนั่นเองนะจ๊ะก็บอกได้นะประโยคสั้นๆเลยหัวหมอสุ ดทีนี้ไปดูกันที่คดีความ 115 กระทงนะจ๊ะของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ทำผิดกฎการเงินเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2018 ซึ่งซิตี้เองก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่ามันไม่ผิดนั่นทำให้คดีเนี่ยยืดเยื้อเหลือเกินก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะได้บทสรุปปลายปีที่แล้วแล้วก็ยืดมาเป็นมีนาคมที่ผ่านมายืดมาเป็น มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีบทสรุปสำหรับคดีนี้นะจ๊ะทำให้แดเนียลเลวีประธานสโมสรของพรรคพลังประชาไก่กุ๊กกุ๊กท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยออกมาบอกเลยว่าตัดสินได้แล้วดึงเชงไปขนาดนี้มันใช้เวลานานเกินไปเลวีสัมภาษณ์กับรายการ The Overlap ของหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินแกรี่เนวิลแบ็คขวาตำนานทีมชาติอังกฤษของยูไนเต็ดนะจ๊ะเขาบอกแบบนี้ว่าเลว่ามันไม่แฟร์นะจะไปพูดถึงทีมอื่นเขาเนี่ยมันก็ไม่น่ารักเท่าไหร่แต่ที่เลอยากจะพูดก็คือกระบวนการเนี้ยมันนานไปแล้วนานนานนานจริงๆเพื่อจะให้มันจบเป็นผลประโยชน์ต่อวงการว่าใครทำผิดใครทำถูกควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยเราต้องหาบทสรุปได้แล้วจะซ้ายจะขวาว่ากันมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย FA เอยพรีเมียร์ลีกเอยต้องเข้ามาแล้วเข้ามาจัดการเรื่องนี้ด้วยเอาเป็นว่าสิ่งนี้มันจัดการภายในไม่ได้ก็นำเรื่องนี้ออกมาคุยกันว่าจะยังไงเพราะไม่งั้นเนี่ยตอนนี้นะทั้งทนายความเลยทั้งอัยการทั้งทุกอย่างเนี่ยโกยเงินไปเพียบแล้วนั่นคือแดเนียลเลวีประธานคุกคุกไก่ออกมาสัมภาษณ์เรื่องของซิตี้ไว้แบบนี้นะจ๊ะซึ่งจะได้เห็นด้วยนะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะประกาศประมาณพฤศจิกายน 2024 ยืดมาเป็นมีนาคม 2025 ยืดมาเป็นมิถุนายน 2025 นี่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเป็นประตูบานเลื่อนเลยนะยังไม่จบสักทีสำหรับ115 กระทงของซิตี้นะจ๊ะผิดไม่ผิดถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ตัดสินออกมามันจะได้จบจะได้ move on กันต่อไปสำหรับทีมทีมอื่นที่มีปัญหาคล้ายๆกับซิตี้นั่นเองนะจ๊ะไปดูกันที่กุนซือจอมง่วง อย่างเอ็ดดี้หาวกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดล่าสุดออกมาสัมภาษณ์นะว่าลูกทีมคนเก่งเนี่ยนะอย่างไอศักอเล็กซานเดอร์อิซากเนี่ยนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนเนี่ยจะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมและจะต้องทำตัวให้ดีซะก่อนนะก่อนที่จะมีโอกาสลงสนามให้กับสาริกาซาอุดีอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ไม่ได้ย้ายทีมออกไปอยู่กับพรีเมียร์ลิเวอร์พูลนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนในลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมาให้นิวคาสเซิลเนี่ย110 ล้านปอนด์นิวคาสเซิลปฏิเสธเรียบร้อยทำให้ลิเวอร์พูลว่าเอางี้งั้นกูก็ไม่ซื้อแล้ว110 ล้านปอนด์นี่ก็เต็มกลืนแล้วนะเอ็ดดี้ฮาวก็เลยบอกแบบนี้ก็บอกว่า จริงๆนะไม่ฮาวหวังว่าเขาจะกลับมาซ้อมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตามนั้นไหม ก็อยากจะซ้อมเพื่อเตรียมตัวลงสนาม ให้ดีที่สุดนะก็มีเวลาอยู่เล็กน้อยตอนนี้ที่เราจะต้อง pre-season ทุกคนในสโมสรก็ รับมือสถานการณ์ได้ดี เราคือสาริกาดงสาริกาซาอุดีของอีเจดำเนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะนั้นเนี่ยทุกคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะก็ต้องทำตัวให้มันถูกต้องก่อนไม่มีผู้เล่นคนไหนหรอกที่จะใหญ่กว่าสโมสรนอกจากผู้เล่นชุบแป้งทอดไม่ใช่อย่างนั้นแต่จะมาทำตัวย่ำแย่เรียกร้องตำแหน่งเนี่ยนะและกลับสู่ทีมสบายๆอ่ะไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกโอ้โหถือว่าพูดตรงกันสำหรับเอ็ดดี้ฮาวเทรนเนอร์จอมง่วงของนิวคาสเซิลนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูเรื่องนี้จะจบแบบไหนนะไปต่อที่เดียเลติกเขารายงานนี้เชื่อถือได้นะจ๊ะเขาบอกว่าล่าสุดเวสต์แฮมยูไนเต็ดปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับศูนย์หน้าระดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างมิเคลอันโตนิโอนะจ๊ะในวัย 35 ปีเนี่ยนะหมดสัญญาเวสต์แฮมและตอนนี้เป็นฟรีเอเจนต์เรียบร้อยหลังจากเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาปลายปีที่แล้วเจ้าตัวโอ้โหรถชนหนักมากผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีกก่อนจะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติตำรวจขี้ขลาดเฮ้จ่าไม่กล้า จาไมกานะจ๊ะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เวสต์แฮมเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวเอางี้หมดสัญญา 30 มิถุนายนใช่ไหมเดี๋ยวว่ากันดูซิว่าจะต่อไม่ต่อตอนนี้เวสต์แฮมประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีการต่อสัญญาใหม่ออกไปกับมิเกลอันโตนิโอก็กลายเป็นฟรีเอเจนต์อีก1คนนะจ๊ะในวัย 35 ปีตัวย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาอยู่เวสต์แฮมในปี 2015 เนาะแล้วก็ยิงไป 68 ประตูจากการลงเล่น 268 นัดเป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษของขุนคอนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวหาทีมใหม่ขอให้โชคดีนะสำหรับมิเกลอันโตนิโอ ไปดูอีกหนึ่งดีลนะจ๊ะที่คาดว่าจะเฮียระวีระโก้นะสำหรับเคเนนดิวส์บิรีฮอลนะจ๊ะกองกลางวัย 26 ปีของฐานอากาศของเชลซีนะน่าจะเรียบร้อยโรงเรียนท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะจ๊ะก่อนหน้านี้เจ้าตัวย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับเชลซีเนี่ย30 ล้านปอนด์แต่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกน้อยมากนะและส่วนใหญ่เล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะจ๊ะกลายเป็นว่าตอนนี้ดิวส์บิรีฮอลเนี่ยอยากจะลงเล่นให้มันต่อเนื่องมากขึ้นในวัย 26 ปีก็เลยหาทีมใหม่และเป็นเอเวอร์ตันของเดวิดฮามอยฟูนะจ๊ะจะดึงตัวเขาไปร่วมถิ่นฮิลดิกกินสันสเตเดียมสนามใหม่ของเอเวอร์ตันในฤดูกาลที่จะมาถึงเนาะค่าตัวเขาบอกว่า 25 ล้านปอนด์ในเบื้องต้นบวก add-on จะไปจบประมาณ 28 ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะก็เท่ากับว่าเชลซีจะขาดทุนเบื้องต้นเนี่ย5ล้านปอนด์จากตอนที่ซื้อจากเลสเตอร์มาตอนนั้น 30 ล้านปอนด์นะอ่ะก็ถือว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับดีลนี้กองกลางชาวอังกฤษวัย 26 ขวบนะจ๊ะจากเชลซีสู่เอเวอร์ตันก็ยังเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมทีนี้ไปดูกันที่กองกลางทีมชาติบราซิลคนนี้กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะสำหรับดักลาสลุยส์นะตุตโต้สปอร์ตนะจ๊ะสื่ออิตาลีเขารายงานว่าตอนนี้กองกลางของยูเวนตุสเนี่ยอย่างดักลาสลุยส์นะจ๊ะก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เรียบร้อยนะโดยเขาเนี่ยนะจะเซ็นสัญญากับฟอเรสต์จนถึงปี 2030 รับค่าเหนื่อยปีละประมาณ 2 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะก่อนนี้เจ้าตัวอยู่กับวิลล่าเนี่ยนะแล้วก็ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี 2024 แต่ฤดูกาลที่แล้ว 26 นัดในทุกรายการไม่ยิงไม่จ่ายไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะทำให้อีกอร์ทิวดอร์เนี่ยโค้ชของยูเวนตุสก็ประกาศชัดเจนว่าไอ้หมอเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนงานของอัวเลยเพราะนั้นอ่ะย้ายไปได้ซะก็ดีนะจ๊ะกลายว่าเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ไปดึงตัวดักลาสลุยกลับมาลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะสำหรับกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้นะจ๊ะอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่โอ้โหคาราคาตุงมากนะแค่เปลี่ยนทีมแต่สีเสื้อมันเหมือนกันเปี้ยเลยจากอตาลันตาเสื้อลายทางน้ำเงินดำเนี่ยมาเป็นอินเตอร์มิลานเสื้อลายเดียวกันเลยนะจ๊ะสำหรับอเดโมล่าลุกแมนเพราะถ้าลุกแล้วจะดูแมนนะจ๊ะแต่ถ้านั่งแล้วจะดูเป็นตุ๊ดเฮ้ไม่ใช่อย่างนั้นลุกแมนเนี่ยนะปีกของอตาลันตาเนี่ยล่าสุดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยนะจ๊ะค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 75,000 ยูโรสัญญายาว 5 ปีเลยนะแต่2สโมสรทั้งอตาลันตาและก็อินเตอร์เนี่ยต้องเจรจาเรื่องค่าตัวกันใหม่ในสัปดาห์นี้อินเตอร์มั่นใจว่าจะสามารถชนะใจอตาลันตาได้ก่อนหน้านี้ยื่นไปทั้งหมด 45 ล้านยูโรรวม add-on นะจ๊ะแต่อตาลันตาบอกน้อยไปขอสัก 50 บวกลบรวม add-on ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอเคลียร์กันนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ย40 นัดเนี่ยนะก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยยิงมา 20 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ในทุกรายการถือว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินสำหรับอเดโมลาลุกแมนนะจ๊ะไปดูกันที่อดีตกองกลาง wonderkid หรือว่าเด็กมหัศจรรย์เด็กนรกของโลกลูกหนังอย่างเดเล่อัลลี่นะจ๊ะในวัย 29 ปีเนี่ยนะล่าสุดเตรียมจะต้องมองหาสโมสรใหม่อีกครั้งเพราะไม่ได้อยู่ในแผนงานของเชสฟาบริกาสกุนซือหนุ่มของโคโมในกัลโช่เซเรียอิตาลีอีกแล้วนะรายงานผ่านเดอะเทเลกราฟนะจ๊ะนี่ฟังหูไว้2หูนะก็บอกว่าเดเลลี่เนี่ยคิดถึงขั้นว่าอาจจะแขวนสตั๊ดเลยแต่ล่าสุดเหมือนจะออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยยังไม่อยากแขวนสตั๊ดอยากจะลุยอีกรอบนึงและเป้าหมายของเขาคือการกลับมาลงสนามให้ได้ต่อเนื่องและติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลโลก 2026 นั่นเองนะจ๊ะเพียงว่าตอนนี้อาลี่เนี่ยถูกแจ้งและทางเชสฟาบริกาสโค้ชของโคโม่บอกว่าเฮ้ยหรือไปหาทีมอื่นแล้วกันเพราะว่าย้ายมาเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยสัญญา 18 เดือนนะแล้วออปชั่นขยาย 1 ปีแต่ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยนะแค่ 9 นาทีในนัดแรกเนี่ยก็ไปเข้าบอลแรงใส่รูเบนลอฟตัสชีกโดนใบแดงไล่ออกจากสนามหลังจากเกมเนี้ยเป็นเกมทางการในรอบ 2 ปีเลยนะสุดท้ายไม่ได้เข้าตาเชสฟาบริกาสเลยไปเข้าหน้าแข้งของรูเบนลอฟตัสชีกนะจ๊ะก็ทำให้หลุดออกจากทีมไปนะสำหรับเดเล่อัลลี่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยมีปัญหาเรื่องของติดสุราเป็นโรคซึมเศร้านะแล้วเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศตอน 6 ขวบจากคุณลุงของเขาด้วยนั่นเองนะจ๊ะก่อนหน้านี้ช่วงที่เขาพีคๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตสมเลตุมปุยสมเลเทมาว่าไปเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยจะหลับในแต่ละวันเนี่ยแต่ละคืนเนี่ยนะต้องดื่มเหล้าหนักๆแล้วก็ใช้ยานอนหลับเพื่อจะได้นอนหลับแล้วเช้าตื่นมาซ้อมได้เพราะนั้นตอนนี้ชีวิตดูจะยากเย็นเหลือเกินสำหรับอัลลี่ในวัยแค่ 29 ปีถ้าจำได้มันมีสกู๊ปหนึ่งที่โชเซ่มูรินโญ่ The Special One ที่เคยคุมสเปอร์เนี่ยนั่งคุยกับเดเล่ลี่แบบเปิดอกเลยบอกเดเล่กูชอบมึงมากเลยนะน้องกูไม่ใช่พ่อมึงเพราะนั้นมึงไม่ใช่ลูกกูไม่ต้องมาเชื่อฟังกูแต่กูจะบอกมึงว่าเมื่อวานเนี่ยกูอายุ 20 วันเนี้ยกูอายุ 55 แล้วมึงเห็นอะไรไหมเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันหนึ่งมึงจะเสียใจที่มึงไม่ได้ฟังคำที่กูพูดโอ้โหมูรินโญ่พูดไว้เปี้ยเลยแม่นเปี้ยคือเขาไม่ได้หมายความว่าเมื่อวานเขา 20 แล้ววันนี้เขา 55 เป๊ะเลยถูกไหมเขาหมายความว่าวันแต่ละวันเดือนแต่ละเดือนปีแต่ละปีเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากวันนี้คุณอายุ 20 วืบเดียวคุณอาจจะอายุ 30 วืบเดียวคุณอาจจะอายุ 50 ก็เป็นได้นะจ๊ะนั่นคือสิ่งที่เดเล่ลี่อาจจะไม่ get ในตอนนั้นแต่เชื่อว่าตอนนี้น่าจะเข้าใจในคำที่มูรินโญ่บอกแล้วล่ะนะอ่ะไปดูกันที่อดีตกุนซือหัวสวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันไปเป็นเภสัชกรอยู่ที่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเอริกเทนฮากนะจ๊ะก็ออกมายอมรับว่าตอนนี้ทีมมีจุดอ่อนเยอะเหลือเกินนะก็มีผู้เล่นหลายคนย้ายออกไปต้องเสริมทัพอีก 4-5 คนถึงจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะจ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยโฟเรียนเวียสนะเจเดมี่รัฐภูมิทำใจเฮ้ฟิมปงโยนาธานทากรานิตชาก้าพวกนี้ย้ายออกจากทีมไปหมดเรียบร้อยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้กับคิกเกอร์นะสื่อเยอรมันก็บอกว่าฟุตบอลระดับท็อปมันก็เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นจะย้ายออกย้ายเข้าเราห้ามไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าถ้าฮาร์กพูดตรงๆเนี่ยฮาร์กหวังว่ามันจะดีขึ้นถ้าเราได้ผู้เล่นมาเพิ่ม 4-5 คนนะการพัฒนาทีมมันต้องต่อเนื่องเกิดขึ้นไปตอนนี้เรามีความท้าทายใหม่ๆแล้วเราต้องสร้างทีมในยุคใหม่เรามองเห็นโครงร่างแล้วเราต้องต่อยอดไปจุดอ่อนเรามีเยอะแยะไปหมดนะตลาดซื้อขายยังมีเวลาอีก1เดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราอยากได้ผู้เล่นเติมเข้ามา 4-5 คนมาที่ฮาร์กว่าเป้าหมายของเราคือต้องจบ top 4ให้ได้นั่นคือเอริกเทนฮากนะจ๊ะรอดูถ้าได้เพิ่มมา 4-5 คนจะติด top 4จริงหรือเปล่าแล้วถ้าไม่ได้จะไปอยู่ตรงไหนของตารางสำหรับเอริกเทนฮากกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะจ๊ะปิดท้ายที่เรื่องราวการทำร้ายผู้ตัดสินนะในฟุตบอลเดินสายนะจ๊ะสำหรับผู้ตัดสินที่โดนโอ้โหโดนไล่กระทืบไล่ชกไล่ต่อยนั่นคือศิวกรสิงห์ธนะนั่นเองนะเป็นผู้ตัดสินระดับไทยลีก 3 โซนภาคเหนือนะจ๊ะโดนทำร้ายร่างกายจากนักฟุตบอล อันธพาลคนหนึ่งเนาะโดนใบแดงปุ๊บโอ้โหวิ่งชกวิ่งถีบวิ่งต่อยผู้ตัดสินคนนี้เนี่ยจนโอ้โหใบหน้าบวมปูดเลยแล้วก็ต้องเข้าไปดูแลรักษาค่าพยาบาลโดยมาดามแป้งคุณอำพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นเองอาจารย์แล้วก็ประกาศชัดเจนว่าไม่สนับสนุนทุกความรุนแรงเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลระดับไหนก็ตามมันไม่ควรเกิดขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยมีจุดยืนและหลักการชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยและไม่สนับสนุนเลยกับความรุนแรงในทุกกรณีทั้งในและนอกสนามแข่งขันนะจ๊ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันทุกรายการที่เกี่ยวกับฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังกัดไหนหน่วยงานไหนก็ตามจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซึ่งจะทำเห็นด้วยนะคือคุณเป็นบอลเดินสายเนี่ยคุณอย่าไปทำให้คนเข้ามาว่าคุณได้เพราะตอนนี้วงการบอลเดินสายมันบูมมากนะน้องๆพี่ๆหลายคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเจ๊ดำก็รู้จักเป็นอย่างดียกตัวอย่างง่ายๆคนแรกที่นึกออกคือแม็กโยนเหรียญก็มาจากบอลเดินสายใช่ไหมน้องมันก็น่ารักคนที่บอลเดินสายหลายๆคนก็น่ารักแต่พอมันมีแบบไอ้มะเร็งบอลเดินสายหรือไอ้ไวรัสตัวอย่างเงี้ยมันอยู่เนี่ยบางทีมันโดนเหมารวมไปได้เพราะนั้นก็ช่วยๆกันดูสำหรับทัวร์นาเมนต์ไหนลีกไหนรายการไหนที่เป็นบอลเดินสายอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรวงการมันจะเสียและสปอนเซอร์เอ่ยเม็ดเงินที่หมุนเข้ามามันก็จะหายไปเพราะนั้นโทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเองถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะไม่พอใจผู้ตัดสินเถียงได้อะไรเกิดมันเป็นปกติแต่ถึงขั้นลงไม้ลงมือวิ่งตบวิ่งชกวิ่งต่อยกันแล้วมีไลฟ์สดแบบนี้ด้วยคุณจะปฏิเสธตัวเองยังไงไอ้นักเตะคนนี้ได้ข่าวล่าสุดปิด Facebook ไปเรียบร้อยเพราะว่าทัวร์เจ๊เกียวลงฉ่ำเวอร์มากแม่และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะก็แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอย่าให้รอดนะเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตากันอวยพรพวกกันมีความสุขมากๆเลยนะในสัปดาห์ใหม่สิงหาคมแบบนี้นะจ๊ะหวังว่าจะเป็นเดือนที่มีความสุขมากๆก็แล้วกันใครที่มีความทุกข์ร้อนทุกข์ใจเครียดหรือว่ากดดันอะไรต่างๆนานาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกกรณีเลยก็แล้วกันนะส่วนใครมีความสุขนะยินดีด้วยคุณสามารถแบ่งปันสิ่งนั้นให้กับคนรอบตัวคุณได้ง่ายๆด้วยรอยยิ้มกว้างๆนั่นเองนะจ๊ะอ่ะตามนี้แล้วกันเจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอเลยนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย